เหมือนดอกไม้เลยนะคะ ป่าเห็ดดอกไม้ของเรา นะคะ ดูค่ะ งามหลาย สวยจริงๆจ้ะ นี่เลย สวย ไม่รู้จะพูดว่ายังไงค่ะ มีแต่สวยสวยสวย สวยจริง อืม เนี่ย โอ้โห ได้เกือบทุกดอกอะค่ะ งามมาก นี่เวลาเราถอนออกมาอย่างนี้มันไม่ มันไม่มีแบบว่าเชื้อติดมาแบบนี้นะคะ เชื้อเขาก็ยังอยู่นะคะ แต่เดี๋ยวเราค่อยเอามา เชื้อมาเทอีกรอบหนึ่ง ตัดที่บ้านสบายๆนะคะ ที่นี่มันเปียกนะ เดี๋ยว ฝนตก วันนี้จะมีแบบฝน โปรยปลายลงมานะคะ แต่ไม่ได้ตกเยอะหรอกค่ะ ตกมาแล้วแหละค่ะรอบหนึ่ง อืม สวยมาก เสียดายเนาะ เนี่ยแบบเนี้ยเละหมดแล้ว นี่ค่ะ ดู ขาเขาไม่สมบูรณ์แล้วค่ะ เละ คัดออก คัดเอา นี่ค่ะ เราดูตาเปล่าอ่ะ เหมือนจะสวยนะคะ แต่ว่าของจริงไม่สวยนะ เละเละ เนี่ย ถ้าใครเก็บเห็ดก็จะรู้ว่ามัน เนี่ย ใกล้จะเน่าแล้วนะคะ คลาน เหมือนดอกไม้เลย โอ้โห งามมาก ได้ครึ่งตะกร้าใหญ่ไปแล้วนะคะ เก็บอยู่ บริเวณที่เดียวจริงๆนะคะนี่ เต็มตะกร้าแน่ค่ะเฉพาะตรงนี้ เป็นตะกร้าใหญ่ๆเลยอะค่ะทุกคน นี่นะ มี คน ตัดต้นไม้เป็นเพื่อนเนาะ ได้ยินเสียงตุ้งติ๋งตุ้งติ๋ง <laughs> เคาะเครื่องมือมั้ง ดูค่ะตรงนู้นไม่สวยแล้วนะคะ ไม่รู้ทุกคน ได้ยินเสียงเคาะ เหล็กเหมือนที่เจ้ได้ยินไหม ไม่รู้เนาะ เสียงดังนะเพราะว่าป่ามันเงียบมากเนาะ เสียงดัง แต่เจ๊ไม่ได้กลัวนะ ถึงมาคนเดียวก็ไม่กลัวค่ะป่านี้ ถ้าป่าใหญ่ๆลึกๆนั่นน่ะกลัวอยู่ มัน เดินเข้าไปลึกมากไงแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย เรา กว่าสามีจะเข้าไปถึงเราอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้จะกลัวอยู่ ถึงเจถึงไม่ไม่เข้าไปไกล ยิ่งเราไม่ค่อยสบายด้วยเรายิ่งไม่เข้าไกลเข้าไปลึกๆนะคะ นี่ บางคนบอก ทำไมไม่สบายแล้ว ไม่อยู่บ้านอะไรเงี้ยมันน่าเบื่อนะชีวิตแบบนั้นอะ ไม่สบายอยู่บ้านอะไรเงี้ย ต้องเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยมันเซ็ง เราอยู่ไปนานๆน่ะเดี๋ยวก็ เป็นซึมเศร้านะ <laughs> คนชอบไปทำตรงนั้นตรงนี้ทำกิจกรรมอ่ะ มันอยู่นิ่งไม่ได้ เดี๋ยวถ้าหมดหน้าเห็ดแล้วเจ๊ก็เลือกหาเรื่องอื่นทำอยู่ดีแหละ ไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บเห็ด ก็ทำอย่างอื่นได้อย่างนี้แหละแต่ว่า อาจจะไปออกกำลังกาย อะไรอย่างเงี้ยตามที่เรา ออกได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ออกกำลังกายจริงๆก็ออกกำลังกายอยู่บ้านได้อะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะมีหรือไม่ก็ ไปปิกนิก เอ่อเวลาหิมะลงก็ ไปทำกิจกรรมปิกนิกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมไปก่อไฟ เอ่อย่าง ย่างอะไรกินกัน นอกบ้านอะไรเงี้ยค่ะอืม ถามว่าหนาวไหมก็หนาวนะแต่ว่าเราก็ จุดไฟผิงเอาแล้วก็ เอาฮอทดอกเอาอะไรไปย่างอะไรเงี้ยค่ะกิจกรรม อืม นู่นค่ะ เยอะมากเลยนั่น นั่นค่ะเดี๋ยวเราไปนั่ง หยุมกับแถวนั้นค่ะ โอ้ สวย โอ้โห ทุกคนดูกอนี้ ดูกอนี้ค่ะ โหสวยมากค่ะ ยังไม่รู้เก็บได้หรือเปล่าเนาะ สวยจริง ลองดู โอ้แต่ว่าข้างล่างมันเละนะ ข้างล่างมันเละอะค่ะทุกคน เอาวางไว้คืนเนาะ ไม่ได้ค่ะไม่ได้ อันนี้ได้ไหม คัดเอานะคะไม่งั้นเอาไปตากมันก็จะเน่านะคะ เห็ดหูหนูทุกคน นี่เห็ดหูหนู ดูเขาขึ้นว่ะ นู่นทางนั้นเลยเห็ดหูหนูจ้า งามจ้า แต่ยังเล็กอยู่ยังเก็บไม่ได้จ้ะ เห็ดหูหนูกินได้เด้อ เสียงอะไรไม่รู้ <laughs> เสียงฝรั่งไอมั้ง ตั้งไก่ เสียงไข่ ป่านี้จะปลอดเอ่อ นายพรานนะคะ จะไม่มีนายพรานนะคะ ถ้ามีก็มี อีกฟากหนึ่งค่ะเพราะว่า ตรงนี้มันจะเป็นแม่น้ำนะคะ ขั้นอยู่ ก็จะเป็น เขาก็จะล่าสัตว์อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำนะคะก็จะได้ยินเสียงเป็นบางครั้งที่ ถ้าเวลามาแล้วเจอเขาพอดีอ่ะ ก็จะได้ยินเสียง ทั้งหมาทั้งคนอะไรเงี้ย แต่มันอยู่อีกฟากหนึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับเรา ตรงนั้นจะเป็นป่าใหญ่ป่าลึกค่ะ ถ้าจะเข้ามาอีกทางหนึ่งก็เดินต้องเดินเข้าป่าลึกมาก ถึงจะเจอกลุ่มเขานะคะ แต่เขาจะเตือนเราหรอกค่ะเขาจะมี ป้ายปักอยู่ข้างหน้าป่าเวลาถ้าเขาล่าสัตว์นะคะ เขาก็จะมี number ทุกคนดู มันหนักมากนะคะนี่เห็นแต่อย่างนี้ ไปค่ะเดี๋ยวเราข้ามไปฟากนู้นค่ะ <laughs> ฝรั่งมาแล้ว เขาถามว่าเป็นยังไงบ้างเจบอกฉันมีความสุขมากโอ้ยโอ้ย กิ่งไม้หักทุกคน โอ้เจเกือบหัวขมำ สวยมาก แข็งแรงสุดเลยตรงนี้ เปราะมากเลย ขาเปราะจริงๆดู โอ้ย ข้างในเอื้อมไม่ถึงค่ะ ติดติดต้นไม้ค่ะ ถ้าใครติดตามเจ๊ปีที่แล้วนะ ที่เจ๊มาป่าเนี้ย ป่านี้มันสะอาดมาก <laughs> ยังไม่มีกิ่งไม้ล้มระเนระนาดอย่างนี้เลยนะคะ นี่ ดู ดูค่ะ เป็นเหมือน <laughs> ดอกไม้เลย เอาเชื้อไว้นี่ ตรงนี้มันสบายมาก ไม่ต้องเดินไกลเลย เข้ามาปุ๊บก็เก็บเอาเลยจ้ะ แต่ป่ามันก็ใหญ่นะ ไม่ใช่ป่าเล็กนะคะ ป่าใหญ่แต่ว่าเราเดินเป็นแนวยาวอะค่ะ ไม่ต้องเดินเข้าไปลึกในป่า เราเดินแบบข้างทาง ยาวข้างๆไปเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ ไหนอะเนี่ยทางอยู่ตรงนี้ ใกล้ๆค่ะ ไม่ไกลนะจ๊ะ โอ้ย ดูค่ะ ไปจ้า ดูเน่า <laughs> ให้ดูทำไมไม่รู้ <laughs> เน่า <laughs> เน่าเครอะเลย ดูความงามของนาง สามนางนี่งามมาก นี่ค่ะ โอ้ย บางคนเขา ขับรถมาข้างในเนี่ยเขาพา หมามาเล่นน้ำบ้างมา วิ่งเล่นมาเดินอะไรเงี้ยค่ะ เอามาฝึกข้างใน เป็นหมาที่แบบ เขาเลี้ยงอยู่ในบ้านนะทุกคนโอ้ยนู่น นู่นค่ะ ไปจ้าไปไปไป ชัดแจ๋วเลยตรงนี้ แสงกล้องแบบ มันได้มาก <laughs> สีนี่สดใสมาก ตรงนี้ดูค่ะ โหสวยมากเลยค่ะดูภาพ ไม่รู้ ของจริงเนี่ยสวยจริงๆนะ โอ้โห โอ้โหเขียวชอุ่มเลยนิว อุดมมาก นู่นค่ะ นู่น เต็มเลยจ้ะ เดินยังไม่ถึง แวะก่อนแวะก่อน <laughs> เห็ดกองนี้มัน ขวางอยู่แวะก่อนจ้า ดู ผ่านไม่ได้นะคะอันนี้สวยจริง จับมาเป็นกอปุ๊บเห็นเห็ดแบบ มันมีเห็ดแซมมาน่ะต้องปล่อยมืออีก เห็ดแซม ถ้าจับแบบ หลายๆดอกทีเดียวอะค่ะมัน ติดเห็ดอื่นมาด้วยเนาะเมื่อกี้มองไม่เห็น งามจริงนี่ดอกนี่ดู อุ้ยอึ๊บ โอ้โห สวยจริง โอ้โหหนัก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  หนักจ้ะหนัก เริ่มหนักเริ่มหนักจ้ะ นี่โอ้โหสวยมากอันนี้ งามสุด <laughs> ดอกกำลังแบบโอ้โหพอดี พอดีพองาม เดี๋ยวนี้ อยากได้อยากได้ ต้องค่อยๆถอนอุ๊บ สวยโอ้โหอย่าแตก ถ้าเจอเห็ดเยอะคลิปก็จะยาวนะคะ ฝากรับชมให้จบด้วยนะคะคนนี้ <laughs> ฝากรับชมให้ให้จบนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านที่มาคอยมาสนับสนุนนะคะ ขอบคุณหลายๆ ไม่รู้จะตอบแทนยังไง นอกจากคำว่าขอบคุณค่ะ นี่ค่ะไปดูกลุ่มนี้จ้า นี่เลย มาแล้วกลุ่มงามเลยจ้า ไปจ้า เก็บเก็บเก็บ เมื่อกี้เก็บไปแล้วเล็กเล็กเล็กน้อย <laughs> แต่ว่ากล้องเขาปิด <laughs> ปิดเองอัตโนมัติ ไปค่ะทุกคน ไปไปเคลื่อนที่จ้ะสวยมากค่ะ นี่ดอกเดียวก็เฟี้ยวได้นี่ สวยแบบนี้สวย นี่ค่ะ เนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกคนเดินยากมาก เดินยากแต่มันเป็นทางไม่ค่อยบุ๋มบืมอะไรเงี้ยแต่มันต้องเดินอ้อมไงคะ ซึ่ง <laughs> ต้องค่อยๆย่องนะคะ เออเดี๋ยวเราลื่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวฝ่าเท้าเราจะแย่ไปอีก ต้องหาวิธีเดินเอา <laughs> ความดื้อของเรานะ ความดื้อของเรานี่ นี่ค่ะ ปวดก็หยุด เราไม่ต้องรีบค่ะ ค่อยๆเดินไป ดูค่ะรกมากปกตินี่จะไม่รกนะคะจะแบบเป็นพื้นที่เดินสบายนะคะ นี่ค่ะมองเห็นรถด้วย เดี๋ยวไหนรถอะนู่นค่ะรถนี่ <laughs> แล้วทางก็อยู่เนี่ยค่ะนี่ทาง ก็เลยมันก็เลยดีกับเราไงคะดีกับเจ้แล้วเจ๊ก็จะเดินตามแนวทางอย่างนี้ไปค่ะไปเรื่อยๆนะคะไปจ้าโอ้สวยมากค่ะนะคะทุกคนงามหลาย ดอกเน่าก็มี อยู่ในกลุ่มเดียวกัน อึบ อึบไหนตะกร้าอึบโอ้ย โอ้ยตะกร้าเริ่มหนักแล้วค่ะ จะไม่เก็บให้เต็มนะคะนี้ เดี๋ยวก็จะพอแล้วค่ะ สำหรับตะกร้าเนี่ย เดี๋ยวไปเก็บใส่ถุง ถุงกระดาษหรือเปล่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน เจ๊ว่าจะเอาถุงกระดาษมาด้วยนะ ไปต่อคลิปถุงกระดาษกันทุกคน <laughs> จะดูก่อนว่าจะเป็นถุงกระดาษหรือถุงพลาสติกไม่รู้นะ คอยดู เก็บตรงนี้ไปอีกสักหน่อยก่อน นะคะ อึ๊บ เจ๊หวังว่า ทุกคน จะมีความสุขกับการ เ, เก็บเห็ดนะคะ นี่งามมากสวย สวยจริง นี่ อันที่เจ๊เว้นไว้นี่มันเน่านะคะ มันไม่สวย งาม สวยจริงๆ เดี๋ยวมัน โอ้โห เกือบเต็ม <laughs> นี่ค่ะทุกคน ได้ขนาดนี้แล้วจ้าหนักมากนะคะเห็นแต่อย่างนี้ โอ้ย นี่ค่ะ ไปเก็บตรงโล่งๆค่ะนู่น โอ้ยรกมากทุกคนรอบนี้มา รกมากมันนะ ไม่ค่อยจะไหวกับเท้าด้วยนะเดี๋ยวเก็บไปสักพักหนึ่งอาจจะต้องออกจากป่าแล้วค่ะ อือหือ สวย ไม่ถึงกับ ไม่ได้เลยนะคะทุกคน พอได้อยู่ป่านี้ก็ได้ ได้เหมือนเดิมมันคือเก่า จ้ะ มันเหมือนเดิมเลยจ้านี่ สวยเนาะขาตั้งกัน อันนี้เลยสวยงามมากเลย อึบ อืม ดู สวย เอาหลุด ขาหลุดค่ะ ดูค่ะ ดอกหลุดหมดเลย นี่ หลุดเฟรม โอ้ย เปราะมาก ทุกคนตอนนี้เราจะทำการ ถ่ายเทเห็ดนะคะเพราะว่าเจ๊ว่าเก็บใส่ตะกร้านี้อ่ะ จะง่ายกว่าก็เลย บอกให้ฝรั่งเอาถุงมาอุ้ยหก
หืม
นั่น หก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  ตะกร้านี้มันสบายมากเลยนะคะ ไม่ได้ใช้มานานแล้วนะ <laughs> อุ้ย
หืม
อุ้ย อุ้ยเต็มเลย อู้เต็ม นี่ค่ะมีดเจอแล้ว <laughs> ตอนแรกยังคิดว่าอุ้ยอย่างเงี้ยเราจะต้องเอา เอ่อ มีดมาคันดุพล็อกกระเด็นซัมฟันละเนี้ย นี่ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่ม อี พี หน้าสรุปแล้ว ถุงอันนี้เต็มเลยจ้าขอบคุณฝรั่งเลยเขามาเอาเห็ดไปก่อนนี่ค่ะทางอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ใช่ค่ะไปค่ะทุกคนเจอกัน
Bilen.
คลิปต่อไปค่ะกับตะกร้าเดิมแบบนี้เลย <laughs> ไปจ้าไปจ้าไปต่อ ค่อยๆเดินไปค่ะทุกคนเพื่อความมันความสนุกของเราจ้า ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะจ้า ไปจ้า